สวัสดีครับพี่น้องท่านครับวันนี้ก็ผ่านพ้นไปอีก7 วันแล้วนะครับ เข้าสู่สัปดาห์ที่3ของการทำเกษตรพอเพียงครับ นี่ก็แวะมาดู พืชผักนะครับ สัปดาห์ละครั้งครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเยอะนะครับ เพราะว่า มันจะเข้าฤดูแล้งนะครับ เดือนนี้ก็เดือนกุมภา มีนาเมษาก็ปัญหาก็น่าจะตามมาครับ แหล่งน้ำก็อยู่ไกล เห็นก็โตขึ้นนิดหน่อยครับ แต่ก็ยังไม่มีต้นไหนตายนะครับ นี่ ฝรั่ง ก็เตรียมต้นพันธุ์มาเยอะนะครับ แต่ว่ารอเวลาก่อนครับ ช่วงนี้วางแผนปรับดิน ขุดสระก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเริ่มขุดสระแล้วนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็ ยังปกตินะครับ น้ำก็ นี้เพิ่งเติมใหม่ครับ เติมใหม่ไป เมื่อกี้นะครับ อันนี้แก้วมังกร ลงไว้ลงฝากกับต้น อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ถ้ามีแหล่งน้ำค่อยจะ หามาปลูกเยอะนะครับ นู่นครับ สระเริ่มขุดแล้วนะครับ ไปชมเลยนะครับ สระไม่ใหญ่นะครับ ขุด พอ มีน้ำใช้ครับ แล้วค่อยขยายทีหลัง นี่เริ่มขุด วันละเล็กวันละน้อยนะครับ ว่างก็ขุด เหนื่อยก็พัก ขี้เกียจก็พักครับ ขี้เกียจไม่ขุดเลยครับ นี่นะครับ เริ่มขุดประมาณนี้ครับ ยังไม่เจอน้ำนะครับ แต่ใกล้แล้ว เริ่มมีดินเหนียวแล้ว อันนี้ไม่กว้างครับ ประมาณ กี่เมตรเลยครับ 5-6 เมตรครับ เป็นวงกลมนะครับ ขุดวันละเล็กวันละน้อยครับ สัปดาห์ละครั้ง ครั้งก็ชั่วโมง2 ชั่วโมง อันนี้ขุดก็ประมาณใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครับเนี่ย 3-4 ชั่วโมง เมื่อยแล้วครับ ไม่พักเลยครับวันนี้ ทำไปเรื่อยๆครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว เสร็จไม่เสร็จไม่มีใครว่าครับ ไหนขี้เกียจก็ผ่านไป นี่ก็ประมาณ คิดว่า ก่อนเข้าหน้าฝนจะทำให้มันเสร็จนะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับ นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ